สวัสดีครับวันนี้ผมซีโฟเมืองไทยอีกครั้งนะครับวันนี้ผมก็มาในชุดของสายไฮไลท์นั่นเองโดยที่ผมใส่แต่งตัวในนี่เลยครับเสื้อ ยู เค แล้วก็กางเกงปีกนกแล้วก็เป็นรองเท้าปีกนกหน้ากาก อีโวนะครับแล้วก็หัวขาวที่หลายๆคนชอบใช้กันนะในส่วนของตัวละครผู้ชายนะครับหลายๆคนผู้ชายก็น่าจะชอบใช้กันนะแล้วผมชื่อผมก็เปลี่ยนไปเรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้แล้วก็ท่าทางผมก็เอาไปประมาณนี้เลยวันนี้ผมจะไปสุ่มในห้องครับโดยที่ผมจะไปกดท่านี้เลยอ่ะแล้วก็นี่ครับมีท่าเดะ <laughs> นี่ครับมีท่าดอกบอลด้วยนะที่หลายๆคนส่วนใหญ่ชอบใช้กันนะครับสายไฮไลท์เวลายิงเสร็จก็จะเดาะบอลแอคโก้โชว์สาวอะไรเงี้ยเออท่านเพื่อนพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องซีโฟเมืองไทยกันด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกก็คือผมเอา rank Grand เปิดไปเรื่อยนะครับแล้วก็ป้าย rank Grand กับรูปโปรไฟล์ rank Grand นะครับไปทุกคนไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยครับเพื่อนใช้โปรแกรมอันเนี้ยเล่น
อุ้ยมัน อุ้ยเฮียแรงแก
อุ้ยเชี่ย rank Grand
แอบไปนะ
อย่าไปนะ
เฮียเนี่ยบูลลี่ดิ
นี่ก็ แบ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 
เพื่อน
แบแบแบ
อะไรอ่ะ
เจ๊อืม
อะไรอ่ะ
เป็นอะไรอ่ะ
อะไรหรอ
เนี่ยเขาแต่งงานแล้วมั้ย
เพื่อน
เพื่อนเขาแต่งตัวเพื่อนอยากโดนเพื่อนเพื่อนอยากโดน
เพื่อนอยาก เพื่อน ตก ตกตก
เพื่อนอยากโดนตก
ตก
อยากโดนอะไร
อยากโดนอยากโดน
อยากโดนอะไร
อยากโดนอะไร
ไม่รู้เรื่องอ่ะ
ไม่รู้เรื่องอ่ะ
อยากโดนอยากโดนอยากโดนไม่
อยากโดนอยากโดนอยากโดน
เพื่อนอยากตกแกงใช่ไหม
ไม่รู้เรื่องอ่ะอยากตกแกนใช่ไหมล่ะ
ล่าสุด
อยาก
เสียง
เสียง <laughs> แล้ว แล้วจะแจกกล้วยทำไมอ่ะแล้วใครแจกกล้วยอ่ะไม่คุยด้วยละผมผมงานละ
เออไปเลย
ผมงานละ
อืมอืมงอนดิไม่ง้อ
งาน
กล้วย
งานพวกพี่ละ
แล้วใครพี่วะอยากรู้พี่
ใครบอกจะง้อมา
โอเคโอเคโอเค
อุ้ย ไปหาเองละกัน
ไม่มีใครง้อ เสียใจ
เอาทิชชู่ป่ะ
เอาเอาพี่ด้วยได้ปะ
เดี๋ยวเราซื้อขี้ไปง้อนายเองเพื่อน
คิมิโมโตะ โอเคโอเคได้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 อันนี้เป็นแฟนกันปะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
เอาแต่งงานหนังสือเฉยๆครับ
โอ้โหแต่งงานกันเลยอยากแต่งด้วยทำไงอ่ะ
ก็แต่งแล้วนะแล้วน่ะ
ใจ
หึใครแต่งบ้าบอยังไม่ได้แต่ง
หมามันแต่ง
จะเชื่อ
พยายามจะเชื่ออะไรเนาะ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 
เนาะเนาะเนาะอืม
เป็นอะไร
อื
<laughs> เป็นอะไรอ่ะแล้วจะทำอะไรกันเนี่ย
ม จะเล่นเกม
คุคิมุมิเชด
ให้อ่านสังเขปนะให้
ไม่ได้อ่านซะหน่อยนี่วายสิบสองด้วยหอพักนี้คู่รักเยอะเย็ดลูกโคตรเอา
อ่ะอ่านอ่านเอ่ออ่านสังเขปแล้วก็ไปหาอ่านด้วยนะครับเพราะว่าแบบเพิ่งแต่งเมื่อวานเลย
ได้ครับได้ครับ ได้ครับไปเต้า
เขาเหี้ยอะไร
อะไรวะ
อ่าฮะเอาเข้าไปเออ
อ่าได้เล่น
กดไปดิ
ใครกดล่ะกดได้ปะ
โอ้โหแรงแก่เลย
เออ
อะไร
แรงแกนเหรอดูสังเกตเขาดิวันๆเล่นแต่ไฮไลท์อยากตกแกนเยลู เหมือนโหดอ่ะ
เออไม่ได้โหดไม่ได้ตึงก็
เออไม่ได้ตึงอะไรหรอกแรงแกนก็แรงแกนเหอะก็มาดิ
โอ้โห
รู้จัก แล้วพวกพี่รู้จักยายสมพรไหม
ฮะ
ยายสมพร
รู้จักแต่ไอ้ลูกลูกลูกตลอดหลานยายรอดหลานตลอด
อ๋อยายชื่อแม่ใครไม่ได้
หลานตลอด
นี่ผมมีอะไรจะให้ดู
กูว่าคนดัง
ใครอ่ะ
อะไรวะงงไปหมดเลยเนี่ย
เฮ้ยทำไมมันทำไมมันไม่พื้นหลังสีดำอ๋อนี่ไงมันพื้นหลังสีดำแล้ว
อ่าฮะ
ไม่ได้กดนาน
นี่เราเรามี
เล่นในแพ็กอะไม่เห็น
เนี่ยเรามีท่า
อันไหนอ่ะ
เอ็ม พี ด้วยเนี่ยอ่ะเนี่ยโอ้
นี่ เรามีท่านี้ด้วยเรามีท่านี้ด้วย
อะไรวะ
สเปคเลยเอ้ยแบบเนี้ย เนี่ย
อะไรไม่เห็นอ่ะ
แบบเนี้ย
ชอบลูกซองมากกว่าลูกซองอันนั้นน่ะ
ใช่ใช่เราชอบเธอมากกว่าท่าพวกนั้นอีกอะ
อ๋อ
โอ้โห
ไป ย้ายกลับบ้าน
โอเคกลับบ้านแล้วกลับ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 ไปได้ไปได้ไปได้ป้าป้ากลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านแม่เรียกละ
บ้านกลับบ้าน
อืมอืมกลับ
โอเค
อันนี้อยู่อยู่ด้วยกันปะเนี่ยอยู่ด้วยกันปะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
อ๋อเป็นเพื่อนกัน
อืม
ใช่
อยากเป็นมากกว่านั้นได้ไหมอะ
ไม่ได้
ทำไมอะ
คนรู้จักอยากเป็นเลย
โอ้
เนี่ย
โอเค
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
งั้นไปแล้วนะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว งอนละงอนละ
บ๊ายบาย
งอนแล้วนะ
ไป
เจอกันใหม่ชาติหน้า
ไม่ไม่ง้อเหรอโอเค
ปล่อยหายเองด้วย
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวซื้อชีพ
ไปละไปละไปละไม่ง้อก็ไม่ง้อไปจริงกันนะ
อืม
เออ
<laughs> ไล่ได้เออโอเคครับเดี๋ยวเราไปเอาต่อไปกันดีกว่าทุกคนเอ้า
โอ้
ผมลิขิตปะเนี่ย
ย
มึงก็แอด
เรามาเจอกันอีกละ
ไปสิ แต่เขายิงไม่รับแอดหรอก
ใครบอกใครอ่ะ คนไหนอ่ะ ให้รับเป็นเพื่อนหรือให้รับเป็นแฟนให้รับเป็นเพื่อนหรือให้รับเป็นแฟน
นาย เป็นเพื่อน
ให้เป็นพี่น้อง
พี่น้อง
อืม
อยากเป็นมากกว่านี้อ่ะ
ก็เป็นคน
ได้หก
เป็นเพื่อนก็ได้เป็นเพื่อนก็ได้คนไหนอ่ะ
คนไหนใคร
คนไหนให้รับแอดอ่ะ
คนที่ใส่เสื้อสีเขียว
เอาเขียวทุกคน
<laughs> เดี๋ยวนะมันเขียวทุกคนเลยอ่ะ
โอ้ยแกะให้หน่อย
ได้เดี๋ยวแกะให้เอามามาเดี๋ยวแกะให้
คนที่ถือกระทะ
ฮะ ต้องรับใช่ไหมนี่
ไปนะ <laughs> โอเคครับไปเราไปห้องต่อไปกันดีกว่า
เฮ้ย
ไม่เคยเห็นไม่เคย
เฮ้ย
เขาซากลับเขาด้วยมาจากไหนไม่รู้กูกดแชทโลกไว้มาจากใครไม่รู้
โอ้โห ของเข้ามาไงวะเนี่ยัเอ้ย
สวัสดีคร บสวัสดีครับวัยรุ่นวัยรุ่นสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากขึ้นแดงอะครับแรงแกนแบกได้ไหมครับ
เฮ้ยผมผมเล่นแต่ไฮไลท์อ่ะพวกยิงหงยิงหัวอะไรเงี้ย
เห็นเขาซา
เอ
ใช่ผมยิง
คุณกลับจีนเขาตอนพี่ไม่เคยเจอเขาอ่ะกลับจีนนะ
โอ้ my god ชี้สไอ้ก็
โอ ยเกินไปเกินไปเกินไปพี่ก็พูดเกินพี่ก็พูดเกิน
โอ้โห เอ้ยกูเห็นคิวเดสเขาแล้วกูกลัวเลยไอ้เฮีย
เฮ้ย
คิวเดสเขาแล้วกูกลัวเลยไอ้เฮีย กูกลัวเลยสัตว์
อันนี้พี่คนที่ใส่ชุดก๊อตจีพูดใช่ไหม
ไม่ใช่ครับผมไอชื่อตาล
เขาหาว่าหนูเป็นเขาหาว่าหนูเป็นผู้ชายแล้วหนึ่ง
แน่นอนครับผมจะนอน เฮียกูเห็นคิวเดสเขาแล้วกูกลัว เฮียกูกลัวเลยกูเห็นคิวเดสเขาอะไอ้เฮียโอ้ my god
อันนี้จะดันแรงกันเหรอ
ใช่ครับ
โอเคครับงั้นผมไปแล้วนะจุ๊บ
โอเค
<laughs> เออแล้วกัน
มาทำไม
มาทำให้อายว่า นานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา ที่จะไปไม่ลามีหน้าไปกับหนุ่มเมืองหลวง
โหโคตรเพลียเลย
<laughs> โอ้โห โอเคขอโทษขอโทษขอโทษนะที่เราร้องไม่เพอเหมือนแฟนเธออะ
อะไร
เอาขอก็ขอโทษไงเอาก็เรานี่ไงเราก็ร้องไม่เพอไงก็เราไม่ใช่เหรอเป็นแฟนเธอ
อะไรไม่มี อุ๊ย อุ๊ยเพราะมากเลยอะเพราะมาก
โอ้โหอยู่แล้วอยู่แล้ว ขอบคุณนะหมูปิ้งชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อตาล
หึชื่ออะไรนะเอาดีๆเอาดีๆตาล
ตาล ใช่
ตาลอ๋อแล้วชื่อตีนะ
ฮะ
แล้วชื่อตี
ตี
ตาลตีเอ้ยเข้ากันนะเนี่ยตาลตีตีตาลเอ้ยเข้ากันเราไปกันได้นะเนี่ย
ไม่ได้
ไปกันได้เอาลงเรือลำเดียวกันแล้วตอนเนี้ยทำไมจะไปไม่ได้ เอาเธอขำทำไมเนี่ย
อะไรไม่ข
เราไม่ได้แสดงตลกนะที่จะให้เธอมาขำเล่นๆเราจริงจังนะเว้ยเวลาเราคุยกับใครอะแล้วถ้าเราพาเธอไปแต้มลบเธอรับได้ไหมเนี่ย
ำรับอะไร
รับได้ไหมที่แบบเราไม่ได้พาเธอขึ้นแรงแดงเหมือนคนอื่นเขาไง
เคยขึ้นแดงแล้ว
อืมเอาเธอรับได้ใช่ไหมอันนี้อะไรเนี่ยหน้าสังเขปเธอกากแล้วไงมันหนักหัวมึงเหรอไอ้โง่
อะไร
<laughs> อ๋ออันนี้เธอเธอแบบด่าเราปะเนี่ยที่เราไปส่องเธออะเหมือนโดนเราเลยอะ
พิมพ์แล้วพิมพ์นานแล้ว
อ๋อแล้วทำไมแล้วทำไมไม่เปลี่ยนสักทีอะ
หึไม่รู้อ่ะ หึ
อยากอยากให้ชื่อเราชื่อตีไปอยู่ในตรงนั้นน่ะทำไงอะแบบรักตีนะคะจุ๊บจุ๊บอย่างเงี้ย เอาเธออย่างเงี้ยสิตาลเราใจคอไม่ดีนะเว้ยอยากอยากให้หน้าหน้าตรงที่เธอเขียนว่าเนี่ยกากแล้วไงเนี่ยให้มันเป็นชื่อเราอะแบบรักตีนะคะจุ๊บจุ๊บอย่างเงี้ยได้ไหมอะ
เดี๋ยว
เอ้าเดี๋ยวอะไรมาถึงขั้นนี้แล้วตาล
อะไร
เราจริงจังนะเว้ยถ้าเราจะจีบใครอะแล้วแล้วแม่เธอว่าอะไรไหมถ้าเราคบกัน
เอา ไม่ได้
ไม่ได้เหรอแม่เธอห่วงเหรอแม่เธอห่วงเหรอตาล
เรายังเด็กอยู่ปล่อยเอาไว้เถอะ
อ๋อโอเคโอเคงั้นเราไม่อยากติดคุกแล้วเราไปก่อนนะเธออายุเท่าไหร่เนี่ย
ห้าสิบ
เอาดีๆเอาดีๆเราจริงจังเดี๋ยว add ไว้ก่อนก็ได้ถ้าเธอโตแล้วเธอก็ค่อยมาคบกับเราโอเคไหม
ไม่แอดไม่เอาไม่รับไม่หาอะไรเลยอุ้ยเหี้ย
เฮ้ย เธอใจเย็นรับ add ก่อนก็ได้ค่อยๆคุยกันเอาทำไมอ่ะทำไมถึงไม่อยากรับอ่ะจริงๆเรามีปักธงนะเธอไม่ชอบเหรอเนี่ยเรามีปักธงด้วย
ไม่รับ
อะไรนะ
ไม่เอา
ไม่เอาโอเคโอเค
ไม่ชอบคนรวย
เฮ้ยเราไม่ได้รู้ว่าเราเล่นแต่สายไฮไลท์อ่ะ
เออนายเล่นในคอมนะนั่นน่ะ
ใช่ก็เราชอบเล่นสายไฮไลท์อ่ะเราก็เลยซื้อคอมมาเล่นแต่เราไม่เราไม่ค่อยเก่งเรื่องแบบ เก็บตรงเก็บแต้มหรอกนะ
แบงค์เกนห้าดาวด้วยนะ
ก็ใช่ไงเดี๋ยวเราก็ไปลดแรงแล้วเนี่ยมาเล่นกับเธอเธอจะว่าอะไรไหมถ้าเราเป็นเพื่อนกันก่อนแล้วถ้าเธอโตแล้วเธอค่อยมาคบกับเรา ว่าไงตาลโอเคไหมเนี่ย ตาลเธอโอเคไหมเนี่ย
ไม่ไม่
ไม่โอเคโอเคงั้นเราไปแล้วนะ
เออเออไม่ไม่ไม่ใช่
ฮะเรายังมีโอกาสเหรอตาลเธอพูดอย่างเงี้ย
เปล่า อะไร
แล้วเธอจะรับ add เราไหมเนี่ย
ไม่รับ
โอเคงั้นเราไปแล้วนะ
เออไปเถอะ
โอ้โหทำไมเธอต้องไล่เราด้วยเราก็แค่
อะไรก็ได้จะไปก็ไปสิ
เราก็แค่มาหาเพื่อนเล่นนะเราเสียใจนะที่เธอไล่เราแบบนี้ เฮ้ยงั้นโชคดีนะขอให้เจอคนที่ดีกว่าเรานะตาลไปแล้วนะ <laughs> ไม่คุยกัน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันดีกว่าโห แดงๆผมไม่กล้าเล่นด้วยอะ <laughs> โอ้โหเจอกันอีกแล้วนะเนี่ยบังเอิญจัง
แม่แรงแดงไม่กล้าเล่นด้วยว่าซัน ผมมันไม่กล้าเล่นกับแรงแกนเลยดีกว่า
เอาเหรอ
ผมบอกอย่างนี้ดีกว่าผมยังไม่กล้าเล่นกับแรงแกนเลย
พี่ ผม มีอะไรจะบอกอ่ะ
ว่า
พี่ผู้ชายอ่ะ
ว่าครับ
จริงๆอ่ะผมแอบชอบพี่ตั้งนานแล้วอะผมไม่กล้าบอก
โอ้
เอาจริงๆนะเนี่ยพี่พี่ขำทำไมเนี่ยจริงจังนะเนี่ย
ใช่หรือเปล่าเรา อยากจะบอกว่าเพิ่งอยากจะบอกว่าเพิ่งรู้จักกันเพิ่งเพิ่งเพิ่งเคยเพิ่งเล่นด้วยกันปะเนี่ยครั้งแรกกันเนี่ย
ไม่ผมแอบตามผมแอบตามพี่มาตลอดพี่เล่นกับแฟนพี่ไปลงเล่นแรงกับแฟนอ่ะผมก็แอบตามพี่ไปตลอดเนี่ยสุ่มเลขห้องมันมีสายมาบอกผมผมก็เลยเข้ามาเลย
เฮ้ยใช่ละเฮ้ยแอบเปิดประตูหลังกันได้ไงอะ
ยังไม่ได้เปิดประตูหลังผมผมตาม
งง
เอาเหรอเอาเหรอ
จีบพี่เขามานานแล้วไงใช่
งงงงงงเลย
เห็นพี่เขาดันแกนซีซั่นที่แล้วผมก็เลยเออพี่เขาก็เห็นทุกคนแบบแรงน้อยๆพี่เขาก็ช่วยดันเมื่อก่อนผมยิงเล่นแต่ไฮไลท์ไงผมก็เลยแบบ
เออ
แอบชอบเขาก็เลยแบบตามเขามาตลอดเลย
เฮ้ยแต่เราก็ชอบนายนะ
เนี่ยยูไอ ดีผมยังเฮ้ย
นายนายเราเราชอบนายนะแต่เราก็ไม่กล้าบอกนายอ่ะ
เฮ้ย
จริง
แบบนี้มันที่เขาเรียกว่ารักสามเศร้าไหมอะ
ติดตามอยู่ติดตามอยู่ดู TikTok อยู่ติดตามอยู่
อ๋อ เนี่ยผมไล่
อือหือ
ไอ ดี พี่ไอ ยู ไอ ดี พี่เขายังได้เลย สองหกสามสามหกสองหกหนึ่งสี่หนึ่ง
โอ้ยเรากดเรากดก็ดูได้
เอาเหรอ <laughs> โอเค
ตายเออ
ไม่ไม่ไม่ผมจดไว้จริงๆพี่ผมจดไว้จริงๆ ผมจริงจังผมจริงจังเวลาผมผมชอบใครจริงๆอ่ะผมแบบเห็นเขาเป็นไอดอลทั้งแบบคนคนที่แบบเราชอบอะไรเงี้ย
คนนี้นะพูดเหมือนจริงอ่ะแต่เชื่อได้แค่ไม่เชื่อไม่ได้เลยอืมไม่ได้เลย
จริงทำเพิ่งได้เล่นด้วยกันเนี่ย
โอ้โห พี่จำผมไม่ได้แล้วผมชื่อตีเล็กไอ้ที่อยู่แคนไอ้ร้อยอะไรสักอย่างเนี่ยแต่ผมออกมาแล้วตอนเนี้ยร้อยเคมั้งร้อยเคแล้วก็ตีเล็กอะที่พี่ยิงผมแล้วพี่ก็แบบชวนผมมาเล่นอะ
ไม่ใช่ละ
จริงจังอะเนี่ย
ไม่ใช่ละ
จริงจังอะเนี่ยพี่เอาพี่ก็ถามแฟนพี่ดู
ไม่ใช่ละ เออ
ซีซั่นที่แล้วพี่เขาไต่แกนด้วยไม่ใช่เหรอชวนผมมาเล่นอยู่
เอ๊ะ เขียนอะไรอ่ะเขียนหาอะไรล่ะ
หนึ่งดาวเอง
เขียนแดงเอง
ใช่เหรอ
แค่หนึ่งดาวเองผิดคนหรือเปล่าเนี่ย
โอเคผมน่าจะจำผิดคนนะผมไปแล้วนะ
เอ้า
อืมพูดมาตั้ง
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปลองดู พูดมาตั้งนาน
แค่ในสัตว์
เฮ้ย สวัสดีครับผม อายูโอเค
ได้ไหมวันนี้ไอ้เหี้ยแม่งแม่ง
สวัสดีครับผม อายูโอเค เองครับ
จริงเหรอ
ใช่
อะไรนะบอกอะไรนะเมื่อกี้พูดใหม่ดิ
เขาบอกเขาเป็นอายุ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เหี้ยกดเพื่อนเพื่อนเพียงขอโทษครับขอ
เฮ้ย แล้วไม่เชื่อผมได้ไงเนี่ยผมเป็น
โทษ
อายูโอเค เนี่ย
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
วันๆผมเล่นแต่ไฮไลท์ วันๆผมเล่นแต่ไฮไลท์
เขาโกหกเราแพท
โอ้ยโกหกอะไร
โอ้
ผมผมไม่ชอบโกหกคน
ไอ้ยิงหัวไป
ผมพูด ผมพูดกับคนคนอื่นอ่ะผมจริงจังตลอดเลยผมจริงจังจริงใจตลอดเลยทุกคนรู้
คนรู้แฟนคลับรู้
ใช่ว่าผมไม่ใช่คนโกหก
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไม่เชื่อได้ไงก็ผมเล่นแต่ไฮไลท์อ่ะดูสังเกตผมดิ เนี่ย
แบบไม่เชื่อเลย
วันๆเล่นแต่ไฮไลท์อยากตกแกนเป็นไงสังเกตผมเขากินขาดแล้วแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วว่าผมแบบเป็นอายุโอเค อายุทิพย์อะไรก่อน
จะท้อแท้
เอาไม่เชื่อผมจริงต้องทำไงเนี่ยให้ให้พวกพี่สองคนเชื่อเนี่ย
อย่าเรียกพี่
อ่ะให้ให
เรียกน้องได้โปรด
้ โอเคโอเคให้น้องสองคนเชื่อเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างห้องให้เล่นนะ
เล่นอะไรอ่ะ
ห้องไฮไลท์อ่ะ
โอ้ย
ที่
ก็ได้นะขอแบบสองหนึ่งเลยได้ปะ
ได้ได้ได้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เออ ไม่ไม่ไม่แพทแพทเดี๋ยวกูเล่นเองเดี๋ยว
ไม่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  ให้ให้ให้ปักธงดิ
ไอ้เนี่ยอายุโอเคเขาก็มีปักธงเนี่ยผมก็มีปักธงเหมือนกัน
เดี๋ยวเชิญเร็ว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 
เนี่ยเห็นไหมอันนี้นี่นี่อันนี้พอจะเชื่อยังว่าเป็นอายุโอเคเนี่ย
โอ้ถ้าปาก
เออเรียกก็ได้โอ้
โอ้คนรวยเขาก็เติมได้แบบธงอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคงั้นเล่นท่าห้องก็ได้ถ้างั้นถ้าถ้าไม่เชื่อ
โอ้ไม่เดี๋ยวผมไม่เคยว่านะ
ผมยิงอ่ะเวลาผมยิงอ่ะแค่เสี้ยววิอ่ะผมได้หัวหนึ่งละ ไม่ถึงวิอ่ะ
ไม่อยากจะเชื่อ
<laughs> ขี้หมูชิบหาย
ปักปักธงอีกรอบได้ไหม
ได้ได้ได้อ่า
เพื่อนเดี๋ยวว่าแต่
อ่าให้ให้ให้อ่าให้ให้
ไม่
อ่าให้ให้น้องอ่าให้น้องน้องสองคนเลยอ่ะแล้วแล้ว
แต่งรวมถึงห้า
เราจะเชื่อเชื่อได้ยังเนี่ยว่าเป็นอายุโอเค
อ่า
หรือว่าหรือว่าจะเล่นสร้างห้องก็ได้นะ
มามามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างให้
แต่งมีบัตรเหรอ
ได้ครับที่รัก
รับรับเพื่อนได้ปะ
ได้ได้ได้คนไหนอ่ะทั้งสองเลยไหม
ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญไปเดี๋ยวเชิญเลย
เฮ้ย เอาจริงว่ะทุกคน <laughs> อ่าชวนมาแล้วด้วยแบนคอมแบนคอมเดี๋ยวผมบอกน้องเขาก่อนแบนคอม เอาเลขห้องมาก่อนเล่นในคอมอ่าเข้าไม่ได้ขอเลขห้องเพราะว่าเล่นในคอมงา <laughs> เออแป๊บนะโอเคแบบนี้คุยกันยาว มันเข้าไม่ได้ลูกพี่เพื่อนร่วมทีมใช้โปรแกรมเล่นบนคอมการแข่งขันจึงไม่สามารถเริ่มได้โปรดล็อกอินด้วยมือถือแล้วลองเข้าใหม่อีกครั้งอ่าได้เลขห้องมาละ ต้องถามรหัสเขาด้วยนะครับ รหัสหนึ่งตัวเดียว โอเค มาก ค้นหาแล้วก็เข้าชมรหัสหนึ่งตัวเดียว ดึงหน่อย ให้พี่เขาแล้ว อ่า โอเค มา เฮ้ย เฮ้ย หนึ่งหนึ่งว่ะ เฮ้ย เอาว่ะ หนึ่งวิหนึ่งหัว จะทำได้หรือเปล่า แพท แพทเล่นปะ อ๋อ เขาถามเพื่อนเขาโอ้แต่ว่าเขาก็แบบ กรอบแดงๆอะเนาะคนนี้ก็สามพันห้า เฮ้ย เดี๋ยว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  ป้าสเปคเลยอะ แพทเล่นปะเล่นเล่น อ่าเขาเล่นสองใครสอง อ่า แบบนี้มัน แบบนี้มันชัวร์ เฮ้ย ข้างบนคนนึง ข้างล่างคนนึง ต้องเชิงตึงใส่หน่อยละ อือหือ เมื่อกี้เหมือนกับว่าไอ เพิ่งจะโดน เมื่อกี้เหมือนกับว่าผมจะอ่าเมาส์ชนกับคีย์บอร์ดใครเคยเป็นบ้างครับ ใครที่ใช้คีย์บอร์ด ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่าจะแบบมีเครื่องกันบ้างนะครับ ถ้าเล่นในคอมก็บางทีแบบลากมองไปก็ไปชนคีย์บอร์ด เมื่อกี้ผมเป็น <laughs> ผมก็เลยจะบอกว่าเออเมาส์ชนคีย์บอร์ดครับเมื่อกี้นี้ มาต้องลูกซองแล้วผมดีเซิร์ตผมยิงไม่โดนว่ะ เดี๋ยวผมกลับไปเล่นอีกรอบนึง แต่ผมขอสกอร์นำก่อนแล้วกันเล่นกับสองสาว ไม่ได้อยู่ clan เดียวกันได้ แต่น่าจะเป็นเพื่อนกันครับ ตอนนี้ผมเล่นเป็นลูกซองเก่า เพราะว่าถ้าซื้อลูกซองควงก็เงินก็จะไม่พอซื้อไอวอลถูกต้องไหมครับทุกคน ไหนบอกว่าหนึ่งวิหนึ่งหัววะ อายุโอเคก๊อป มา อือหือ ไม่ตาย What the แมว ผมจะทำให้คนดูผิดหวังครับ ผมสัญญา โอ้โห ล็อกตีนแบบนี้ ลากไม่ขึ้นเลยครับทุกคน โดน เฮ้ย เฮ้ย ขอโทษ <laughs> นี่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  อยู่หน้าผมเนี่ย ไม่ตายมั้ง อุ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอ้า โดนอยู่ แต่ว่าหมวกหายเฉย เมื่อกี้เต็มหัวผมเลยนะ เม็ดเดียว รู้เรื่อง เข้าเรื่องจังวะ ดูผมดิ ผมเล่นในคอมผมจะแพ้มือถืออะคิดเอาแล้วกันครับ แพ้ผู้หญิงด้วย เฮ้ย ขาย ขายขี้หน้าประชาชี <laughs> ขายขี้หน้าประชาชน อ่ะ เดี๋ยวผมจะเล่นแบบเอาจริงแล้วนะ โหเอาจริงแล้วนะ นี่ผมพูดรอบที่ที่เท่าไหร่แล้วครับทุกคน ไป หนึ่งคน ไม่ตาย ไม่ตาย แล้วผมก็จะตายเอง เอ้า เขาก็ตายเหมือนกัน ไม่ตาย เมื่อกี้ เมื่อกี้ไม่ตายอ่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหไม่ตาย What? ไม่ปั๊มยากันเหรอน้องสาว ตายได้ไง โดนเต็มๆอ่ะเมื่อกี้ อือหือ มาว่ะ มาแล้วว่ะ เดี๋ยวผมจะโม้เขาว่าไอ้สามรอบแรกอ่ะผมให้แบบให้ให้บอทเล่นนะเดี๋ยวรอบหลังผมเอาจริงละอ่ะ มา เริ่มสนุกแล้วตี ตาย
Double kill.
เรียบร้อย เรียบร้อยดีครับ
Double kill.
อุ้ยผมน่าจะรีบยิงเงินไปหน่อยเมื่อกี้เขาอาจจะยังไม่ได้ปั๊มยา เหมือนสองเม็ดยังไงอย่างนั้นเลยเมื่อกี้ <laughs> เหมือนได้ยินสองเม็ดยังไงอย่างนั้นเลย จะ <laughs> วิ่งไปวิ่งมาแล้วเขาไม่เห็นผมอ่ะเดี๋ยวผมผมก็จุกไปมาจุกไปมาโอ้ยสงสารจังแต่ไม่เป็นไรเพื่อชื่อเสียงของ อายูโอเค ศึกครั้งนี้ผมจะขอรับไปเองครับเฮ้อ <laughs> ขำๆนะครับทุกคนอย่าไปซีเรียส โอ้โห เอาเรื่องเดี๋ยว เล่นซ้ายได้ไงเมื่อกี้ เต็มๆครับเมื่อกี้ ระยะใกล้เลยนะเฮ้ยแต่เขาไฮไลท์เขาก็เอาเรื่องไงผู้หญิงคนนั้นน่ะที่ที่ไม่ใช่น่าจะเป็นคนที่ชื่อว่าคนเนี่ยเพื่อนเขาเนี่ย เนี่ย มานันย่ากับแพตตี้เฮ้ย โอ้โห ให้ผมเม็ดเดียวผมยังไม่ทันได้หันเลยเมื่อกี้ เวอร์ไปเปล่าเฮ้ยทำไปเล่นไปจะแพ้เอาโคตรเอาโคตรเอา เขาจะให้ผมเล่นแต่ฝั่งซ้ายเลยว่ะทุกคน นี่ผมได้เล่นฝั่งขวาแล้ว ก็มาดิครับ มาแล้วว่ะสกอร์ที่หกอีกวินเดียวผมก็ปิดเกมได้แล้วครับทุกคน ไปหนึ่งคน ไปจบ เนี่ยปักธงตอนท้ายด้วยเดี๋ยวผมออกไปรอเขาดีกว่าอ่าออกไปรอเขาดีกว่าทุกคน เฮ้ยนี่ไงเขาเชิญมาแล้ว
อย่างตึงไอ้เหี้ย
เชื่อยังเนี่ยเชื่อยังเนี่ยว่าผมเป็น อายูโอเค
ไม่ยังไม่เชื่ออายุเคตั้งแต่เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์เฮ้ยพี่ก็เล่นตึงนะจริงๆพี่ก็เล่นตึงนะแต่แต่สะแต่สามตาแรกอ่ะแต่สามตาแรกอ่ะสามตาแรกที่ผมให้ไปก่อนน่ะก็เพราะว่าผมมาปล่อยให้มัน
เออเห็นไหม ก็ตึงอ่ะแล้ว
เอ เอฟ เค แล้วมันบอทมันบอทมันเล่นน่ะ
มั่วมั่วพี่เหี้ยอะไรตั้งไอ้วะ
<laughs> อ๋อโอเค
รู้ไหมถ้าหนูตายคือแบบว่าแบบจบอะอย่างนี้ก็แพ้เพื่อน
อ๋อ
กูบอกไม่เล่นมึงไม่เล่นมึงก็เถอะ
แล้วเราไม่ไว้ใจเพื่อนเหรอไม่คิดว่าเพื่อนจะยิงได้บ้างเหรอ
อืม
ชื่ออ่านว่าอะไรเนี่ย ชื่อ
พี่ขอปักธงหน่อยขอปักธงหน่อย
โอเคโอเค ชื่อเราอ่านว่าอะไรอ่ะ
ชื่ออ่านว่ามนัญญา
อ๋อ
ไปเลยไปเลย
ชื่อ ชื่ออ่านว่านั่นใช่ป่ะ
ฮะ ฮะ
ป่าป่าป่าไม่มีอะไรครับ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เอาไปไป โอเคครับเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ยังซีโฟร์เมืองไทยกันด้วยนะครับวันนี้ก็เกือบแพ้ผู้หญิงไปสองคนจริงๆก็ผมก็เพิ่งเล่นตาแรกของวันเนาะก็อาจจะแบบ drop ๆกันมากนะแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ จุ๊บๆไปแล้วครับทุกคน